สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับว้าวบวกดราม่าคอมเมนต์นะครับเรื่องราวคอมเมนต์ในวันนี้ครับพาไปฟังคอมเมนต์ของแฟนฟุตบอลชาวอาเซียนและก็แฟนฟุตบอลชาวออสซี่ที่มีต่อเกมของ เอ เอฟ ซี Champions League ทู ครับถ้วยรองของอีลิทซึ่งมีสโมสรไทยเข้าร่วมนะครับนั่นก็คือราชบุรีและก็แบงคอกยูไนเต็ดปรากฏว่าผลงานดีทั้งหมดเลยนะครับเป็นสัปดาห์ที่ชุ่มชื่นหัวใจตั้งแต่บุรีรัมย์ฮะที่ชนะคู่แข่งคารังถึงจีนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มาที่ราชบุรีตบอินโดฮะราชาจ่าฝูงมาแข็งที่สุดอุดมไปด้วยนักเตะต่างชาติมากมายรวมไปถึงแบงคอกยูไนเต็ดครับชนะทีมจากเอลีกที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงนะฮะตบจีนตบเวียดนามมาหมดแล้วนั่นคือแมคคาเทอร์ปรากฏว่าแบงคอกชนะสบาย สองศูนย์ เกินคาดมากคิดว่าเกมนั้นจะยากกว่านี้แต่ปรากฏว่าไทยลีกของเราฮะเก็บชัยชนะรวดสามทีม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นสัปดาห์ที่ดีสัปดาห์หนึ่งนะครับของฟุตบอลไทยแล้วก็พิสูจน์ความจริงว่าลีกของเรานั้นเป็นมาตรฐานไม่ขี้ริ้วขี้เรนะนี่มาถึงรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายหรือรอบ แปด ทีมของโซนเอเชียตะวันออกแล้วเรายังทำผลงานได้ดีเรียกว่าในภูมิภาคนี้ในโซนนี้เราก็อยู่ top top สมแล้วกับเป็นลีก top ห้า ของเอเชียนะครับเอาละเราจะไปฟังคอมเมนต์นะครับของแฟนฟุตบอลชาวอาเซียนก่อนนะว่ามุมมองเป็นยังไงในการคว้าชัยชนะของทีมชาติไทยลีกในเกมนี้เม้นแรกบอกว่าพวกคุณยังคงแพ้ให้กับทีมเวียดนามในการแข่งขันอาเซียนอยู่ดีนี่เม้นต่อมาครับการเอาชนะทีม A ลีกด้วยผลรวมสองนัดนั้นยากอยู่แล้วยิ่งการชนะในบ้านยากยิ่งกว่ามิเชลดุกทำผลงานได้ไม่ดีนักเมื่อเจอกับแนวรับของทีมจากไทยลีกเม้นต่อมาครับแบงคอกบอกว่าฉันไม่สนใจถ้วยช้อปปี้คัพหรอกเนี่ยฮะถ้วยนี้ต่างหากที่ไฟลุกคอมเมนต์ต่อมาฮะบอกว่าราชบุรีบุรีรัมย์กรุงเทพนะถูกต้องแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมนต์ต่อมาครับจากเวียดนามบอกว่าผมไม่เข้าใจว่าทำไมกองอันฮานอยแพ้แมคคาเทอร์ได้อย่างไรเมนต์ต่อมาของเวียดนามครับเอามาตอบเพื่อนครับเหวียนกุยฮะบอกว่าพวกเขาแพ้คาบ้านให้กับแมคคาเทอร์แต่พวกเขายังเล่นได้ดีกว่าในแมตช์นั้นและตอนนี้พวกเขากำลังเล่นได้ดีมากฉันเชื่อมั่นในพวกเขาเมนต่อมาครับแต่ว่าพวกเขาก็ตกรอบจากช้อปปี้คัพแล้วนี่นะพูดถึงกองอันฮานอยนะฮะเมนต่อมาครับชาวเวียดนามก็ตอบอีกว่าทั้งกองอันฮานอยและแบงคอกยูไนเต็ดต่างตกรอบจากช้อปปี้คัพแล้วนี่เป็นเพียงทัวร์นาเมนต์กระชับมิตรอย่าไปจริงจังกันมากนักคอมเมนต์ต่อมาครับกองอันฮานอยทีมชาติเวียดนามชุดเล็กปะทะแบงคอกยูไนเต็ดทีมชาติไทยชุดเล็กเช่นเดียวกันพบกันแน่นอนวันที่สามมีนาเมนต์ต่อมาครับบอกว่าการแข่งขันรอบนี้แบงคอกดุเดือดมากคอมเมนต์ต่อมาครับแชมป์กลุ่มของ เอ ซี แอล ทู ทำไมพวกเขาถึงอ่อนแอขนาดนี้พวกเขาไม่มีแผนอะไรเลยในการเจอกับแบงคอกต้องการแค่ปาฏิหาริย์ในการพลิกกลับมาเอาชนะเมนต์ต่อมายังพูดถึงเปอร์ชิปบันดุงครับแทบรอไม่ไหวที่จะเจอกับอันนัสเซอร์ในรอบชิงชนะเลิศเมนต์ต่อมาบอกว่าทำไมปัตมาฝ่ามืออรหันต์ถึงไม่ได้ลงล่ะสาวกอินโดตั้งคำถามนะฮะเมนต์ต่อมาครับทีมไทยอยู่ในฟอร์มที่ดีเยี่ยมในเลกแรกไทยลีกกำลังก้าวหน้าเมนต์ต่อมาครับที่นั่นนะนะเกมจะเน้นไปที่กลยุทธ์และการทำงานร่วมกันเป็นทีมไม่ใช่ความสามารถเฉพาะตัวและการวิ่งเร็วเมนต่อมาครับใช่แล้วผมคิดว่าในความคิดของผมเนี่ยนะไทยลีกก็เหมือนญี่ปุ่นลีกฉบับย่อนั่นแหละเมนต่อมาครับการเล่นในเชิงเทคนิคของไทยลีกนั้นเห็นได้ชัดมากแทบไม่มีการวิ่งเร็ว แบบสโมสรอินโดนีเซียเลย เมนต่อมาครับพวกเรารู้สึกละอายใจที่สโมสรของเรามักจ่ายเงินเดือนล่าช้า คอมเมนต์ต่อมาของเพื่อนอาเซียนฮะบอกว่ากรุงเทพก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย เมนต่อมาฮะอินโดงงครับบอกว่าพวกเขาพ่ายแพ้ให้กับเปอร์ชิปสองครั้งในรอบแบ่งกลุ่มแต่พวกเขากลับพัฒนาฝีมือและเอาชนะสโมสรจากออสเตรเลียได้สโมสรออสซี่เนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งมากนะ เมนต่อมาครับบอกว่ามันเป็นเรื่องปกตินะเล่นในบ้านก่อนได้เปรียบก่อนเนื่องจากมีแฟนบอลในบ้านมากกว่าฮะได้ดูหรือยังครับแฟนบอลโล่งเหมือนกันนะแบงคอกนี่นะเม้นต่อมาครับใช่นั่นมันมีส่วนจริงอยู่บ้างแต่ฉันงงอ่ะเพราะว่ารอบแบ่งกลุ่มนี้เบอร์ชิปเอาชนะแบงคอกได้ในบ้านเลยนะคอมเมนต์ต่อมาครับเอาเถอะเด็กๆอย่าเปรียบเทียบกันเลย <laughs> กรุงเทพน่ะจงใจแพ้เพื่อถนอมแรงร่างกายของนักเตะของเขาตั้งหากเล่าเมนต่อมาครับชมรมกีฬาไทยนั้นบ้าคลั่งมากระดับความเก่งกาจแตกต่างจากชมรมกีฬาประเทศอื่นๆในอาเซียนเมนต่อมาครับพูดถึงอันฮาร์ปครับว่าควรได้รับสัญชาติอินโดนีเซียอย่างถูกต้องเมนต่อมาครับเหลือการแข่งขันนัดที่สองถ้าพวกเขาชนะอีกนั่นแสดงว่าในกลุ่มนั้นน่ะแบงคอกจงใจแพ้เปอร์ชิปบันดุงคอมเมนต์ต่อมาของเพื่อนอาเซียนบอกว่าในรอบรองชนะเลิศกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นของกรุงเทพชนะและราชบุรีก็ชนะตามด้วยผมไม่คิดว่าเปอร์ชิปจะแพ้ราชบุรี สามศูนย์ เลยคอมเมนต์ต่อมาครับเฮ้ยนั่นตัวแทนจากประเทศไทยชนะทั้งหมดเลยนะส่วนคอมเมนต์ท่านต่อมานี่บอกว่าแชมป์กลุ่มไม่มีใครชนะได้ทุกคนทำได้ส่วนคอมเมนต์ท่านต่อมาครับคาดว่าทีมที่เป็นแชมป์กลุ่มในแต่ละกลุ่มจะถูกตัดออกยกเว้นกัมบะโอซาก้าและสโมสรจากประเทศไทยที่ชนะการแข่งขันในเอเชียในสัปดาห์นี้คอมเมนต์ท่านต่อมาบอกว่าลีกไทยนั้นคุณภาพสูงจริงๆคอมเมนต์ท่านต่อมาของเวียดนามเขาบอกว่าฉันประหลาดใจกับสโมสรไทยมากบางครั้งก็เล่นดีแปลกๆบางครั้งก็แพ้ทีมอาเซียนได้ง่ายๆอย่างเช่นบุรีรัมย์มักจะเสมอกับกองอันฮานอยหรือแบงคอกที่เคยพ่ายแพ้ให้กับนำดินลีกนี้ขึ้นขึ้นลงลงแปลกๆนี่ฮะคือภาพรวมของอาเซียนครับอ้าวต่อไปนะฮะคอมเมนต์ของแฟนๆแมคคาเทอร์เต็มๆนะครับมุมมองเขาเป็นยังไงกันบ้างที่แพ้ให้กับแบงคอก ศูนย์สอง ในเกมนี้คอมเมนต์แรกครับฝรั่งท่านนี้บอกว่ากลุ่มคนที่ไร้ซึ่งเกียรติได้เล่นเป็นชั่วโมงโดยไม่ทำการโจมตีที่ได้ผลแม้แต่ครั้งเดียวคอมเมนต์ต่อมาครับทีมขยะควีเมนต์ต่อมาครับทีมเก็บขยะฮะเมนต์ต่อมาครับบอกว่าพวกแกควรไปแข่งในทัวร์นาเมนต์ของผู้หญิงดีกว่ามันดีกว่าสำหรับพวกขยะอย่างแกเพราะพวกผู้หญิงจะสอนแกเล่นฟุตบอลไอ้พวกสระเอลอลิงวอแหวนโกรธนะฮะคอมเมนต์ท่านต่อมาบอกว่านี่เป็นสิ่งหนึ่งในทีมที่แย่สุดที่ผมเคยเห็นมาไม่มีกองกลางที่ดีโดยเฉพาะไอ้คนที่ชื่อทอบอสนั่นไม่มีฝีมือเลยสักนิดในตำแหน่งปีกขวาดูและทรมานมากและลูกเตะมุมของแบตตันนั้นมันอะไรกันวะเนี่ยคอมเมนต์ต่อมาของฝรั่งออสซี่ฮะบอกว่านักเตะดาวดังจากออสเตรเลียและโอเชียเนียเหล่านั้นเล่นฟุตบอลไม่เป็นเลยพวกเขายังแพ้ทีมจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยซ้ำเอลีกนี่มันไร้สาระคอมเมนต์ท่านต่อมาฮะบอกว่าไม่มีใครบอกได้เลยว่าพวกคุณเป็นทีมมืออาชีพพวกคุณเป็นแค่พวกมือสมัครเล่นที่ไม่มีทางได้สัญญา ที่เป็นนักฟุตบอลอาชีพที่ไหนได้บนโลกนี้หรอกแม้แต่ลีกระดับสี่ในบอลมอนโดวานะพวกเขายังเล่นฟุตบอลได้ดีกว่าเลยไปเล่นเซิร์ฟหรือนับจิงโจ้เถอะแต่ฟุตบอลไม่ใช่กีฬาของคุณแน่นอนเมนต่อมาครับว้าวไม่น่าเชื่อเลยคุณห่วยแตกอะคอมเมนต์ท่านต่อมาครับเล่นได้ห่วยขนาดนี้ยังเรียกว่าฟุตบอลอีกเหรอเมนต่อมาครับโพสต์สติกเกอร์ครับควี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 คอมเมนต์ท่านต่อมาครับบอกว่าคุณเป็นคนเปิดบอลให้ใครก็ได้ตามใจคุณแบบนี้น่ะเหรอไอ้โง่จากบรรดาทีมทั้งหมดที่คุณแพ้คุณแพ้ไทยนี่แย่ที่สุดเมนต่อมาครับแฟนบอลแม็กกาเทอร์บอกว่าดูทีมเหนื่อยล้าไร้ซึ่งไอเดียนักเตะดูเหมือนพ่อที่คอยดูแลลูกๆในสนามคอมเมนต์ท่านต่อมาครับลองดูฟอร์มผู้รักษาประตูตั้งแต่ต้นเกมสิทุกประตูที่เขาเสียไปนั้นแย่มากๆเขาเป็นนักฟุตบอลมืออาชีพจริงๆนะเหรอคอมเมนต์ต่อมาครับครับห่วยแตกไร้สาระส่วนคอมเมนต์ท่านต่อมาบอกว่าทีมที่ขาดทัศนคติและความคิดสร้างสรรค์และก็โค้ชที่อ่อนแอและมีขีดจำกัดผลงานที่ทำลายความบันเทิงทางการกีฬาขาดความเอาใจใส่และผิดพลาดอย่างรุนแรงส่วนประตูที่สองทีมเตะมุมไม่มีผู้เล่นอยู่ตรงกลางเพื่อรับลูกบอลหรือการสกัดโต้กลับนี่ไม่ใช่ทีมฟุตบอลมืออาชีพคอมเมนต์ต่อมาครับพูดสั้นๆครับแต่ได้ใจความว่าโง่คอมเมนต์ต่อมาครับโพสต์รูปวัวรูปควายครับส่วนคอมเมนต์ท่านต่อมาครับบอกว่าทีมนี้ควรดึงผู้เล่นบราซิลเข้ามาเพิ่มอีกเล่นให้เหมือนกับทีมแบงคอกคนต่อมาบอกว่าขอสาปแช่งแม่งทุกคนคอมเมนต์ต่อมาครับลีกภายในประเทศออสเตรเลียนั้นแย่มากๆคอมเมนต์ท่านต่อมาครับพวกเขาเล่นฟุตบอลอย่างโง่เขลาแต่ยังกล้าไปแข่งระดับนานาชาติคอมเมนต์ท่านต่อมานี่บอกว่าทีมไทยลีกปะทะทีมเอลีกนี่คุณคิดว่าคุณอยู่ในลีกที่ดีแล้วอย่างนั้นเหรอคอมเมนต์ท่านต่อมาครับทีมห่วยแตกทีมไม่มีจิตวิญญาณนักสู้เลยพวกเขาแพ้ สองศูนย์ แต่กลับเหมือนเล่นว่ากำลังจะชนะโดยการส่งบอลแบบไม่เต็มที่ส่งบอลผิดที่ผิดทางโอ้ทีมนี้ทั้งโง่เง่าจริงๆเอาล่ะนี่คือเรื่องราวของคอมเมนต์แฟนบอลนะครับแม็กอาเธอร์ก็จะประมาณนี้ส่วนใหญ่ก็จะส่งสติกเกอร์นะกล้วยให้นะฮะปากมือลงอะไรอย่างเงี้ยนะรูปคุยอะไรเงี้ย <laughs> คือเดือดจะไม่รู้ว่าจะพูดยังไงคือสิ้นสภาพมีโอกาสยิงสามครั้งตรงกรอบศูนย์นะแล้วจบอันดับหนึ่งของอีกกรุ๊ปหนึ่งนะมาเจอแบงคอกที่เป็นอันดับสองสอยแบบนี้นี่รับไม่ได้โดยสิ้นเชิงอ้าวก็เป็นช่วงเวลาที่ชื่นมื่นนะนานๆทีก็ขอให้ได้มีความสุขกันหน่อยสุดท้ายขอให้ทีมจากไทยลีกของเราผ่านเข้ารอบกันครบทุกทีมเลยนะครับในรอบแปดทีมสุดท้ายให้โด่งดังยิ่งๆขึ้นไปตลอดกาลและนานเทินวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วจะสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า